มาอีกเช่นเคย แล้วก็ ไม่ยอมเหมือนเดิม นี่ตรงกลาง โอเค ฝั่งโน้นมีของ มีนอนอยู่นี่ตัวหนึ่ง โอเค ห้องนี้ เข้าได้ อย่าเพิ่งลุกขึ้นมานะ อุ้ย เฮ้ย มานอนห้องนี้เลยเหรอ ตอนนี้เราก็มีแค่หน้าไม้อันเดียว เดี๋ยวไปเก็บตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้2อัน อย่าเพิ่งลุกขึ้นมานะ ถ้าลุกขึ้นมาเราไม่รอดแน่ นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ เขาถือว่าสวย ถือว่าราบรื่นครับรอบนี้ ไปกันเลย รอบนี้เราต้องออกให้ได้แล้ว เนื่องจากว่าเราผ่านมา หลายรอบแล้วนะครับผม นี่ ได้ที่ฟาดมาเพิ่ม เราลืมเพิ่มเลือดมานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะออกไปเพิ่มเลือดก่อนก็ได้นะครับผม เดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวเราลองหาเลือดเยอะๆมาอีก โอเค ได้ปืนมา1กระบอก เอาไว้เคลียร์ทางตอนกลับได้ มา เราจะไปลงห้อง เดี๋ยวเราไปลงห้องว่างกันดีกว่า จะยังไม่ลงห้องนี้เลยกัน เพราะว่าถ้าลงห้องนี้เดี๋ยว ผีมันจะขย่ำเราด้านล่าง มาลงห้องนี้ดีกว่า มาลงห้องนี้ดีกว่า โอเค ตอนนี้เราได้ปืนมา2กระบอก แล้วก็มีที่ฟาดอีก6 ก็น่าจะไหวนะครับผมว่า มา เราไปกันเลย Let's go ดูซิข้างนอกมีอะไรหรือเปล่า โอเค ปลอดภัย โอเค ห้องนี้ไม่มีคน โอเค ตอนนี้มี1 ตายไปซะ ขอเข้าฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ฮันแน่ เฮ้ย โอ้ไม่นะ โอเค เกยแต่ยังไม่ได้ของดีเลย โอเคได้ปืนมาอีกกระบอกหนึ่งสวยครับ ตายไปซะ อย่าเกะกะทางออกค่ะตัวนี้ทางออกเรามีหนึ่งตัว อยู่นี่อยู่นี่ เอ้ย มันแกล้งผมไหมเนี่ย แพ้อีกแล้วทุกคน ไม่นะ ดูแพ้อีกแล้วฮู้ฮู้ เดี๋ยวมาลองใหม่นะครับผม